สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาท2เหรียญนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะครับทั้ง2เหรียญเลยนะครับเนี่ย เป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ แต่มีความแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งครับผมจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านว่าแบบไหนที่มีราคาสูงที่สุดแบบไหนที่ ราคาน้อยที่สุดครับท่าน เพราะว่าจะเป็นเหรียญ ลักษณะเดียวกันหมดครับและเป็นปีกาญจนาภิเษกฉลองสิริราชครบ50 ปีของพระองค์ท่าน ทั้ง2เหรียญเลยนะครับท่าน แต่มันมีอยู่เหรียญหนึ่งครับที่ แปลกแตกต่างไปจากเหรียญหนึ่งครับระหว่าง2เหรียญนี้นะครับท่านมันมีอยู่เหรียญหนึ่งครับที่มีราคาสูงครับท่านตอนนี้ หายากมากนะครับท่านกว่าจะเจอได้นี่โอ้โหเล่นโอ้โหอื้อเลยทีเดียวครับท่านผมมีอยู่ประมาณ80เหรียญครับ ทำการล้างไปแล้ว40ครับเหลืออยู่40เหรียญยังไม่ได้ทำการล้างครับท่าน40เหรียญนี้ผมยัดเข้าเป็นหลอดไปเลยครับท่านเพราะมันเยอะเกินครับมันใส่ตลับไม่ไหวครับ ลงทุนไปเยอะแล้วครับที่ซื้อตลับมาใส่เหรียญไว้เนี่ยก็เยอะพอสมควรครับ แต่ที่ยังไม่ได้ทำการล้างนี่ที่ผมมาให้พี่พี่เพื่อนๆน้องๆดูนี่ครับท่านเหรียญที่ผิดแปลกแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขานี่ผม ดูแทบทุกเหรียญครับแล้วมาเปรียบเทียบกันดูเหรียญนี้รู้สึกว่าจะ แตกต่างกับเพื่อนครับมันมีอยู่เหรียญหนึ่งในนี้เลยครับท่านผมจะบอกว่าเป็นเหรียญไหน เป็น แตกต่างกันยังไงและเป็นเหรียญแบบลักษณะแบบไหนขอให้พี่พี่เพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่าน ถ้าผมพูดเร็วจะผิดครับท่านมีบางครั้งนะ เหรียญ10 บาทแท้ๆยังบอกว่า5 บาทเฉยเลยแล้วก็ไล่ต่อไปก็กลายเป็น10 บาทอยู่ดี ถ้าคนที่ ชอบตลกตลกนี่มาดูคลิปผมนี่หัวเราะกันก้ากเลยครับท่านว่าบ้าหรือเปล่าเหรียญ10 บาทกลายเป็นเหรียญ5 บาทส่วนเหรียญ5 บาทกลายเป็นเหรียญ10 บาทอะไรประมาณนั้นแหละครับท่านหลายครั้งแล้วครับที่ผมโดนแบบนั้นจะลบคลิปก็ลบไม่ได้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ พอตัวเอง อัพโหลดคลิปออกไปแล้วคือปล่อย ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับท่านปล่อยคลิปไปให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูแล้วเพิ่งมาเจอทีหลัง แล้วทีนี้พูดไม่ออกเลยครับว่ามันเป็นอะไรขึ้น จะลบทิ้งก็ลบไม่ได้ซะด้วยสิครับท่านก็เลยปล่อยเลยตามเลยครับคนเรานะครับถ้าผิดพลาดไปแล้วจะแก้ไขมันก็แก้ไขได้อยู่นะครับท่าน แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นคลิปแบบนี้คลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ถ้าลบทิ้งไปแล้ว หันกลับมาทำใหม่มันจะไม่เหมือนเดิมเลยสิครับมันจะกลายเป็นแบบว่าโกหก พี่ๆเพื่อนน้องๆซะมากกว่า ในเมื่อเราพูดผิดแล้วเราก็ยอมรับผิด ตลอดไปนะครับท่านแล้วสักวันหนึ่ง มันคงจะดีขึ้นอย่างนี้นะครับท่านแต่ไปไปมาก็เหมือนเดิมครับท่านผมทั้งที่ลงคลิปไปไม่รู้กี่พันคลิปแล้วครับเป็นพันคลิปแล้วครับก็ยังผิดผิดถูกถูกอยู่อย่างนี้ไปตลอด มันทำให้ทั้งผมนี่ก็รู้สึกจะงงๆตัวเองอยู่ว่าผิดพลาดอะไรกันแน่ครับท่าน นี่ครับเหรียญแรกนะครับเนี่ย เหรียญแรกนะครับเรามาดูครับนี่เหรียญ ที่ระลึกกาญจนาภิเษกชนิดราคา5 บาทนะครับเนี่ย อันนี้ครับ มาดูด้านหน้าครับท่านเป็นนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทเนี่ยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ส่วนด้านล่างสุดคือรัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพงษ์ท่านก็สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยสุดยอดครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหสุดยอดนะครับ คมชัดเจ๋วมากครับท่านไม่มีรอยบุบรอยบี้ครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สุดยอดครับอุมีครับรอยบุบรอยบี้น้อยมากครับท่าน มาดูด้านหลังครับเนี่ยเป็นอะไรเอ่ย ฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีกาญจนาภิเษกครับ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 ครับท่าน แล้วก็ประเทศไทยครับ ส่วนด้านล่างสุดคือชนิดราคา5 บาทนะครับท่านแล้วก็5 บาทนะครับ ส่วนด้านบนนี้คือพระพิชัยมงกุฎแล้วก็ช้าง2 เชือกแล้วก็นี่ครับฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปีคือเลข5กับเลข0นี้นะครับ สำหรับปี เหรียญกาญจนา ภิเษกชนิดราคา5 บาทนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับเดี๋ยวความกว้างก่อนครับ ความกว้าง24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่านมัน เป็นพระเศียรเล็กอย่างหนาเหมือนกันนะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ 52,183,015 เหรียญนะครับท่าน 52,183,000 กับ 15 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น60 บาทไปแล้วครับท่านจาก40ขยับขึ้นมาอีก20 บาทเป็น60 บาทไปแล้วนะครับ มีลักษณะเดียวกันนะครับ2เหรียญนี้ครับ ท่านมาดูเหรียญนี้ครับ มีความแตกต่างกันตรงไหนครับ นี่ครับเหรียญนี้ครับนี่แหละเหรียญนี้นะครับสังเกตดูดีนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมกล้องขึ้นไปนิดนึง นี่ครับ ให้เห็นชัดเจนนะครับนี่ครับ ท่านสังเกตดูตัวหนังสือครับนี่ครับ รู้สึกจะใหญ่ผิดสังเกตไหมครับนี่ครับฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปีนี่ครับแต่ตัวใหญ่ไหมครับกาญจนาภิเษกครับ9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 ครับท่าน ดูเลข3ก็รู้แล้วครับท่าน เลข3เห็นไม่ชัดเจนนะครับเลข9ก็ไม่ชัดเจนนะครับแบบนี้ครับ ไม่ใช่กล้องไม่ชัดนะครับนี่ครับให้ดูชัดๆเลยครับเป็นแบบนี้ครับท่าน เปรียบเทียบกับเหรียญนี้ครับ มาดูเหรียญนี้ครับเห็นชัดเจนไหมนี่ครับ เลข3ชัดเจนนะครับและเลข9ก็ชัดเจนมากครับดูใกล้เลยครับ นี่ครับ ชัดเจนเลยครับนี่ครับแบบนี้แหละครับที่ว่าผิด แปลกแตกต่างกันครับ แล้วก็ตัวหนังสือแบบนี้นะครับไล่ลงมาตรงนี้ครับเนี่ยนี่ครับ9 มิถุนายนนี้ครับมันเป็นตัวใหญ่ๆทั่วกลครับแบนๆแบบชนิดที่ว่า มาจากกองกระสาบแน่นอนครับดูสิครับเนี่ยนี่ครับ ตัวใหญ่ผิดสังเกตครับท่านนี่ครับ ไล่มาจากทางนี้ก็ได้ครับฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปีนี่ครับ กาญจนาภิเษก9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 นี่ครับท่าน มันใหญ่ผิดสังเกตครับท่านแล้วด้านนี้แหละครับมาดูด้านหน้าดูพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ย นี่ครับ ด้านหน้าครับ แต่ตัวเล็กกระติดเดียวแต่ตัวหนังสือติดกันหมดไปหมดเลยครับเห็นไหมแบบนี้นะครับนั่น ด้านหน้าไม่เป็นไรนะครับ ก็ปกติธรรมดาครับด้านหน้าครับเห็นชัดเจนอยู่นะครับ แต่ด้านหลังนี่นะครับ ผิดปกติแน่นอนครับท่าน เราท่านมาดูเหรียญนี้นะครับ นี่เหรียญนี้ครับฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปี เห็นชัดเจนนะครับ กาญจนาภิเษกนี่ครับ ดูใกล้ๆก็ยิ่งชัดเจนครับ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2539 เนี่ย ประเทศไทยนี่ครับ ชัดเจนมากนะครับท่าน นี่ครับเหรียญที่มีราคาคือเหรียญนี้ครับ ราคาสูงครับ นักสะสมก็ต้องการแบบนี้ครับ เหรียญที่ปั๊มซ้อนครับท่าน เขาเรียกปั๊มซ้อนนะครับ เพราะมันใหญ่ใหญ่เกินผิดสังเกต คือปั๊มซ้อนนะครับ นี่ครับ ปั๊มซ้อนกันนะครับนี่เป็นแบบนี้ครับจะใหญ่ๆเป็นยาวๆบานๆแบบนี้ครับท่าน มันผิดสังเกตไหม ผิดสังเกตไหมครับท่าน เหรียญแบบนี้มีราคาสูงนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนี่ ตีไปเลยครับเหรียญละ400ถึง600 บาทนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ400ถึง600 บาทนะครับท่าน ส่วนเหรียญนี้ปกติธรรมดาครับเนี่ย ก็ยังจะเป็น UNC อยู่ที่ 60 บาทครับ แต่ถ้าผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ15ถึง20 บาทเท่านั้นเองนะครับ